ไอ้เนี่ยมึงหนีไปหาเมียมาเปล่า
ไม่ไม่
ไม่ครูมวยสามสี่คนที่อยู่ค่าย
โดนอะไร
ทำมวยปล่อยออกมาแต่ละคน เวลาถามซ้อมดีซ้อมดีผมไม่ว่านักมวยนะผม ว่าครูนี่แหละ ปล่อยออกมาแต่ละคนซ้อมดีซ้อมดีแรงยังกับอะไร สบายนะ ซ้อมกลัวแต่ไม่ได้เบรกกลัวแต่ไม่ได้พัก ไม่เคยกินอยู่แค่นั้นเดียวแต่ว่าออกมาแต่ละคนนี่แข็งแรงแข็งแรงหน่อย นะผู้ปราบ ครับครับผม ทำนักมวยกลัวแต่ตัวเองไม่ได้พัก ออกมาแต่ละคนโอ้โห อยากกินอยากได้อะไรหาให้หมด ทำมวยมาแต่ละคนไม่อายเขาหรอก แค่คนทำมวยใหม่ๆเลย
ขออนุญาตครับเชฟครับเป็นไงบ้างครับฟอร์มการชกของตะวันวันนี้ครับ
วันนี้วันนี้แย่มากๆวันนี้แย่มากครับถือว่าแย่มากๆครับวันนี้นะครับแล้วก็ ผมมองว่าคือไม่คือวันนี้ผมไม่โทษนักมวยโทษครูมวยดีกว่า นะครับการดูแลการอะไรมากกว่านะครับคืออย่างนี้ครูที่ค่ายแสดงว่าต้องคุยกันใหม่หมด
ครับ
เวลาถามแต่ละตัวบอกว่าดีดีพอออกมาอายอายชาวบ้านเขา
ครับ
นะครับ อย่างนี้ต้องให้ไปอยู่กับป๋าหมดนะครับ ไปอยู่ที่ค่ายป๋าหมดดีกว่าป๋าคุมเข้มดีกว่า
ครับเฮียมอสเป็นไงบ้างครับนาวาเอกวันนี้
เที่ยวที่แล้วที่แพ้นี่ผมยังคิดว่าพลิกล็อกแพ้ยกห้าแต่วันนี้เนี่ย ชกทำไมโดนถีบแค่สองสามทีเนี่ยเนี่ย ยอมเขาละ
ครับ
นะ สงสัยสภาพนี้ต้องพักสักเดือนสองเดือนละ
ต่ำกว่ามาตรฐานไหมครับแบบนี้
อะไรครับ
ชกต่ำกว่ามาตรฐานไหมครับฟอร์มวันนี้
ไม่ สามยกก็ดีอยู่แล้วพอยกสี่เนี่ยพอเขาเดินหน่อยเงี้ยเราถอยมากไป
ครับ ครับ
พอถอยมากไปโดนศอกหน้าเลยเนี่ยนะโดนถีบหน่อย หมดเลย
ครับ
แล้วก็ไม่รู้ว่ามัน ชกออกมานี่ สภาพแย่กว่าเก่า ครั้งที่แล้วยังสี่ยกจะต่อสี่กว่ายี่สิบ
สวัสดีครับน้องชายเป็นไงบ้างครับยกสี่เกิดอะไรขึ้นครับจังหวะที่เราเราล้มลงไป มันมันวูบหรือขาอ่อนนะครับจังหวะนั้น
น่าจะโดนศอก
อ๋อโดนศอกโดนก่อนจังหวะนั้นแล้วมันก็เพิ่งวูบใช่ไหม อ๋อมีอะไรจะพูดกับแฟนมวยไหมครับวันนี้ที่ตามเชียร์เรา
ก็ขอโทษ ขอโทษจริงๆครับผม ข้างหน้าต้องต้อง ต้องต้องดีๆครับ
ครับผมไม่เป็นไรน้องสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ครับผม